ไทยความรักที่มีก็ยังคงเต็มในหัวใจ
ตายแน่ตายครับตายต้องตายแน่ๆเบิ้มหายไปไหนวะเนี่ยฮะ
หรือว่าจะเป็น ตอนนั้น
ไม่แทงทุกคน
เฮ้ยเราโก้มา
บอกมาลูกๆทำไรแถวนี้ เดี๋ยวพ่อตีใจแตกเลย ไอ้เบิ้ม บอกไม่บอก นี่ ซวยชิบเป๋งเลย งานนี้นะถ้าใครเก็บได้แล้วเอาไปบอกอาจารย์ไตรคุณมีหวังนะเราสองคนโดนแง่แง่ไอ้เบิ้ม
งั้นถ้าเรารู้ว่าใครเป็นคนเก็บได้อะ เราต้องเก็บมันก่อน
นี่เก็บมันก่อนขึ้นเลยเก็บแกก่อนเลยดิเบิ้มเพราะว่าแกแหละเก็บไม่ดีแล้วเป็นไงอ่ะหาเจอไหม
เอาเถอะนะรีบไปทำโพยใหม่มาส่งดีกว่า
นี่ เอาปากกามา อ้าว คราวนี้พี่มาเองเลยเหรอครับ
ช่วงเนี้ยตำรวจกวนหนัก เด็กพี่โดนจับไปหลายคนแล้ว อ่ะนี่ของงวดที่แล้ว
ครับ
โอ้โห นี่พี่เสียเงินมากมากขนาดเนี้ย พี่ได้อะไรมั่งล่ะเนี่ย
ทายถูกก็ได้เงิน ทายผิดก็เสียเงิน มันก็ยุติธรรมดีแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะ นี่ค่าเหนื่อยของพวกเธอนะ พวกเธอไปแบ่งกัน
โอ้โห ขอบคุณครับพี่อ่ะไว้ใจผมได้เลยนะครับ
ครับ
วิลาลาลาละครับ
สวัสดีครับสุดยอดเลยครับพี่
ทำไมจะไม่ได้อะไรเลยล่ะ แรกๆก็ต้องล่อเหยื่อให้ติดกับกันก่อนอย่างนี้แหละ
เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เลยเอาเลยเต็มที่ เอาเลยรวยแตกเอาเลยเต็มที่เว้ยเอาเลย
ที่เธอรวยนักยังไงฮะ ถึงได้เอาเงินมาแจกเพื่อนแบบเนี้ย ว่าไงนะสมบัติ
เปล่าครับ
เงินต้องมากมายขนาดนี้ เธอไปเอามาจากไหนกัน
ก็ผมบอกแล้วครับครู ว่ามันเป็นเงินของผมผมไม่ได้ไปขโมยใครมาซะหน่อย
แต่ที่เอาไปแจกคนอื่นแบบเนี้ย ไม่สงสารพ่อแม่เธอบ้างหรือยังไงฮะ
ก็เงินของผมเองอะครับผมทำอะไรมันก็ไม่เกี่ยวกับครูซะหน่อย
อ๋อเหรอ ดี
ไปปะเธอไปเรียนต่อได้แล้วป่ะ
ขอบคุณครับครู
หมู่นี้นักเรียนของเราเนี่ยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายกันใหญ่แล้วนะครับ
แล้วเขาไปเอาเงินมาจากไหนกันนะ นี่ก็ยังไม่ใกล้ถึงวันพบญาติเลย
นั่นน่ะสิครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นภายในโรงเรียนของเรา โดยที่เราสองคนไม่รู้
โอ๊ย มันหนักจังไวะโอ
เป็นไงล่ะไว้ภูมิเมื่อวานน่ะหัวเราะเยาะฉันไม่เยอะแกก็เหมือนกันเหรอวะ
ไอโอไอตัวแสบ
ใช่ แค้นนี้ต้องชำระ
ไหนๆศัตรูแล้วเป็นคนเดียวกันแล้ว เรามาสงบศึกกันก่อนดีไหมแล้วไปคิดบัญชีไอโอ
แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะ
เออฉันก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแกไปตลอดหรอกไอโก้
ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแกหรอกถ้าเกิดไม่ติดว่าแค้นในโออะ
แต่เรื่องเนี้ยพี่ตากับข้าวเม่าห้ามรู้นะ
ตกลง
เธอว่ามันแปลกๆไหมอ่ะสองคนนั้นจับมือกันได้
มันไม่ดีหรอกเหรอที่สองคนนั้นเลิกทะเลาะกันน่ะ
ไม่รู้สิ ฉันว่ามันต้องมีลับลมคมในอะไรแน่ๆสองคนนั้นน่ะเหรอจะเป็นเพื่อนกัน ให้แมวออกลูกเป็นลิงยังง่ายกว่าอีกเลย
เธอระแวงมากเกินไปหรือเปล่าที่ตา ฉันว่านะสองคนนั้นคงจะรู้ตัวแล้วแหละว่าเป็นเพื่อนกันคงจะดีกว่า จริงปะ
ก้อนหินนั่น มันมีความผิดอะไรมากนักหรอ เธอถึงได้ทำท่าโกรธแค้นมันขนาดนั้น เราสองคนยังไม่เคยเจอกันเลยนะ ครูชื่อเทียนรุ่งนะ ครูสอนวิชาแนะแนว นายชื่อโอภาสใช่ไหม เดี๋ยวก่อนสิ ตอนนี้ เธออาจจะยังไม่อยากคุยกับครู แต่ถ้าเธอมีเรื่องอยากปรึกษาครูเมื่อไหร่ ครูพร้อมจะรับฟังเธอเสมอนะ โอภาส
พวกผู้ใหญ่งี่เง่าทุกคน
คุณคิดว่ายังไง
ฉันคิดว่า เขาคงผิดหวังกับผู้ใหญ่มามาก ฉันต้องหาสาเหตุให้ได้ค่ะ เอาคุณมองอะไรคะ
ผมก็แค่มองว่า คุณจะถือรองเท้าไว้ทำไมอะ
อุ๊ยก็ ฉันกลัวตกน้ำนี่ โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเป็นครูแนะแนวจากสถานีวัดเยาวชนนะคะ ดิฉันอยากจะปรึกษาคุณเรื่องของนายโอภาสค่ะ
เอ๊ะนี่นายโอก่อเรื่องอีกแล้วเหรอคะ
เรื่องนี้ไว้เราค่อยคุยกันนะคะ วันก่อนที่คุณพานายโอภาสมาสมัครเรียน ฉันไปสัมมนาค่ะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้พบคุณ
แต่ ครูผู้ชายก็มาพบกับดิฉันแล้วนะคะ
ดิฉันทราบค่ะ แต่มันเป็นกฎของสถานีวัดนะคะ ที่ครูแนะแนวต้องพบผู้ปกครองค่ะ
มันจำเป็นด้วยเหรอคะ
จำเป็นมากค่ะ เพื่ออนาคตที่ดีของเขา กรุณามาด้วยนะคะ
มันเปลี่ยนไปทุกวัน
จะไปไหนครับ
ครูที่สถานีวัดเยาวชนเขาตามให้ไปคุยอะค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
อ๋อเขาบอกให้รีบไปเพื่ออนาคตของโอค่ะ
ถ้างั้นผมว่าเอ๋รีบไปดีกว่านะครับ ผมเองก็อยากให้โอเนี่ยกลับเนื้อกลับตัวไวๆเหมือนกัน
ค่ะ เป็นคนดีมันยากนักหรือไง เลิกทำตัวงี่เง่าเอาแต่ก่อเรื่องสักทีได้ไหม
โอภาส ระบายให้ครูกับพี่เอ๋ฟังเถอะ ว่านายอ่ะมีปัญหาอะไรกันแน่
ผมไม่มี
มีสิ ถ้าไม่มีนายก็คงไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาหรอกนะ
ก็ผมบอกว่าผมไม่มีไง พี่กลับไปเถอะ พี่ไม่เคยเห็นผมเป็นน้องอยู่แล้วนี่
หยุดสักทีนะโอ พี่สาวนายเจ็บมามากพอแล้วนะ ถ้าฉันไม่ตามมาเนี่ยนายก็คงทำร้ายเขาอีก ถ้าครูอยากรู้ว่าโอมีปัญหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
เอาคืนไป เงินแค่นั้นไม่พอใช้หรอก
นี่โอ ใช้เงินประหยัดหน่อยได้ไหม
นายจะเอาเงินเยอะแยะไปใช้ทำไมฮะ นายยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะ
ถ้าไม่ให้ ต่อไปนี้ฉันจะหาเงินใช้เอง
นี่มันโพยบอล นี่แกหัดเล่นพนันบอลตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้ว
ใครสั่งใครสอนให้แกเป็นแบบนี้ฮะ ฮะ
พี่อย่ามายุ่งชีวิตของผม ผมจะทำอะไรมันก็เรื่องของผม ไม่งั้นพี่เจ็บแน่